ตอนรับเข้าสู่รายการ
สกินเซ
SkinSay ฟังผิวบ้าง เพราะผิวก็พูดได้ครับโอ้เราอยากทำแบบนี้กันมานานมากแล้ว
โอ้ใช่
อืม
เราคิดกันมานานมากเลยเนาะว่าเราจะทำ <laughs> ได้แต่คิดงานยุ่ง <laughs> ไม่มีเวลาเออ
ได้แต่คิดได้แต่คิด ไม่มีเวลา ครั้งนี้จริงจังละ
ได้ทำแล้วอืม
ผิวพูดได้ คือยังไงคุณหมอ
คือมันก็เป็นการเปรียบเทียบเนาะผิวพูดได้ก็คือผิวเนี่ยเขาอยากบอกอะไรเราอ่าเพราะบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจเขาเลยจนกระทั่งเกิดปัญหาอย่างปัญหาที่เจอบ่อยก็เช่นพวกแบบเอ้ยมีสิวเอ้ยก่อนหน้านี้ไม่มีอ่ะตอนนี้มีสิวสักพักอ่ะตอนเริ่มทำงานหน้าใสปิ๊งอ่ะทำงานผ่านมาหนึ่งปีอ้าวริ้วรอยเริ่มมาอ่าทั้งที่อาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วเราก็ป้องกันได้อ่าแก้ไขได้ง่ายอืม
อืม อืม มันเหมือนเขาพยายามอยากจะสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลา
ใช
เพียงแต่ว่าเราจะฟังเขาไหม
่
หรือว่าเราจะรู้สึกไหมว่าเขากำลังพูด
ถูกต้อง
เอ่อ พูดคุยกับเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ
แล้ว แล้วอายุแต่ละช่วงวัยอะไรเงี้ย มัน มัน มันมีการมันมี
ต่างกัน
เอ่อ วิธีการสื่อสารที่ต่างกัน
อืม
มันประมาณไหนคุณหมอ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเราแบ่งอายุง่ายๆเนาะก็จะเป็นแบบอ่ะช่วงยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะคะพวกนี้เนี่ยอย่างวัยที่ประมาณยี่สิบต้นๆเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของว่าเฮ้ยฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงสิวเริ่มขึ้นอ่า
อืม อืม อา
พอมาสักสามสิบริ้วรอยเริ่มมา
อือฮึ
อ่าสักสี่สิบเฮ้ยหย่อนคล้อยเริ่มเห็นชัดนะร่องลึกต่างๆห้าสิบเริ่มยากแล้วเออทั้งร่องลึกทั้งริ้วรอยทั้งผิวแห้งบางคนอ่ะฮอร์โมนเปลี่ยนด้วยอ่ามีสิวขึ้นมาฝ้ากระตามมา